มันคือเป็นบ่
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
อ้าวสาวจอยพี่น้องเลย เฮ้ย <coughs>
สำบายดีพี่น้องมากินเตี๋ยวพี่น้องมันมีเงินเส้นไว้พี่น้อง
อืมเส้นไหวเส้นไหวนะ
ฮะ เห็นแล้วแหละบัญชีนะ
แล้วเลย
เท่าไหร่
เปิดเงินบาทนะ
อืม
หาร้อย
ห้าร้อย
อืม
บ่บ่บ่ฮับไปเสียนี่เชียงซีนี่
ถ้าต้องเอาเงินของในบัญชีหาร้อยจะเปิดได้
เออ สิเป็น
ค่าค่าธรรมเนียมก็ห้าสิบบาทเป็นห้าร้อยห้าสิบบาทผิดไปแต่สิเพชรเนาะเฮ้ย
เฮ็ดได้เฮ้ย
บกล้ากัดดอกคะแนนนี่
บ่ใส่เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เออ พอลางคนบอกว่าพี่น้องว่าให้ฉันจ่อยเฮ็ดบัญชีใหม่ได้ว่าซั่นไปไปเอาเงินน่ะมันยากพี่น้อง
แม่น
ไปซื้อนอกมันจะไปซื้อนอกเนาะอยู่กรุงเทพบัญชีของนอกเลยบ่มีบ่มีเงินพี่น้องก็เลยไปเอาเงินก็บ่ได้ แต่ว่าเฮ็ดบัญชีใหม่พี่น้อง ห้าร้อยบ่ ถ้าสิเปิดเอาเงินกีบพี่น้องถ้าไปถ้าเปิดเอาเงินบาทได้เท่าไหร่
อืม เป็นเงิน เป็นเงินบาทห้าร้อย
อืม
ค่าธรรมเนียมห้าสิบบาท เป็นห้าร้อยห้าสิบ
ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมพี่น้องห้าสิบบาท บ่
อืม
ว่ามันต้องเสีย
หาเปิดหาเปิดเงินกีบนะ เอาเงินขายในบัญชีห้าสิบพัน
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าพัน นักเสียงานนะปะเงินมาสำบาย
ให้เปิดเงินกีบห้าร้อยนะเรือ
อืม
เพราะว่าค่าถ้าเอาเงินขายในบัญชีห้าสิบพัน ค่าเปิดก็
อืม
สิบกว่าพัน ห้าร้อยนะเรือ
เงินเข้าแล้วแต่ว่าบ่ทันไปเอาเออ
อืม คอยนะ เงินเดือนเมื่อกี้จนบอกพ่อใช้
เออ
ยืมง่ายอีก ยืดโต๊ะแห้งพี่น้องเอ้ยเดือนนี้แห้งจุก
ตัวแม่เงินเฮาก็บ่ดีพี่น้องของไผก็บ่ดีกันนะถ้าถ้าไปเรื่อยๆพี่น้องบ่มีไผเบิ่งนะ บ่ก็ บ่เป็นหยังพี่น้องก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
มีคนเบิ่ง
เนาะ
เบิ่งหรือบ่เบิ่งก็ต้องได้ถ่ายลงถามมื้อได้ได้ถ่าย
แม่น กระเทินกระเทินได้เฮ็ดได้ลงทุนพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮารถแห่แล้วเฮามานะเนาะ
อืม
ถ้าเขาเอารถใหญ่ไปก็ไปนำผู้ชดเจซ้ายน่ะ
ว่ารถแห่อัน สองคันผู้ใด
อ้าเธอก็คักไว้ขนาดน่ะ
นางปวด
เนาะพี่น้องอยากไปได้ แล้วแซ่ให้ข้อยเนาะข้อยมักรถแห่มักม่วน
เพราะผู้บ่าวมาเอาเฮ้ย
ไว้ใส่มาเนาะ มาซาได้หันกลับไปย่อเขาย่อหน้าพี่น้องแต่ว่า แต่ผู้ผู้ตายไปได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเป็นลุง ลุงของแม่แม่นบ่
เหมือนอ้ายของแม่บ่
อืมอ้ายของแม่ตัวห้ามเป็นหลานเพิ่นตัวห้าม
อืม
บ่ได้บวชพี่น้องแต่ว่า ลูกหลานหลาย ถ้าสิบวชจะพระสิย่อเขาย่อหน้าเนาะ
แม่น เจ้าห้องเราลุงบ่
เออห้องลุง จะห้องเมียแล้วจะห้องเมียเราเด้
เอาแม่แล้วกับป้า
ห้องป้าป้าก็เซ็ตเซ็ตไปปีกายพี่น้อง อ้าก็จะพาให้ก่อเลยนะผม
อืม
เออ เห็นบ่
แบบคุณคุณ
พักกินยิ้วข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่น
สองเถื่อสามเถื่อกินกินบัดแซ่บเนาะอยู่ทันดีเนาะมันเป็นหยัง
หิวข้าว ข้อยบ่ได้กินเงินดีใด
อ่ะมันไปติ
ไปบ่ค่อยไปนะเขาเกินจบแล้ว
เออเอออยู่ยังโทรมาเพื่อไปแต่เมื่อวาน
เนื้อตัง เอามาเงินน่ะ
พี่บริแซ่บเลย
อืม แจกับพี่ก็เป็น
อืมหิวเนาะ
ไม่ค่ะยังเห็ดพี่น้องเลย แม่น้องเดือนมาก่อนเพิ่น ก็เลยได้กินก่อน
อืม เป็นคิวอะ คนลายแล้วมืออาป่าเนาะลงป่านะ
อืม
มือใต้ไปได้คนมีคนคนซ้ำ นี่แต่ของพายครับที่สว่างครับ
อ่าบ้านนาเก่าคุยด้วย
ลงแตะน้ำมูกไปเนาะ
อันนั้น เอ้าเอ้าเอ้าเฮีย
อืมอืมเป็น เอ้ไปหาเฮ็ดก่อยหัวมุ้งตึงๆมาตา
เมื่อใด
มันซื่นบ่
อืม
ม่วนๆไปหน่อย
เดี๋ยวจะออน ไปไปหามิตรไทยคนเสีย แต่หมูดุด
ชมบ้าน
อืม น้องดุ่มนะหน่อยได้บานนะ
ฮะ
น่าก็เกิด น้องดุ่มนะ
อืม ชมบ้าน นั่นป่ะ จูมแบบเองอ่ะ มันก็มาหามาหากัน
แล้วหลวน ดอนหอ
เออ ไปเห็นคลิปแล้วอ้าว หัวปลาแดกก็ออกคือกันนะ
อืม บ่เคยไปหาเห็ดหัวปลาแดกจักเทื่อ
อืม
เคยหาแต่หัวโมง
หัวปลาแดกข้างข้างหากับมือกันแม่ปลาแกง
อืม
ได้เฮ็ดก่อนะ เฮ็ดก่อเฮ็ดนะหน้าหัว
เผ็ดอยู่พริกนี่
หือ
เขียนพริกเผ็ดพี่น้องเลย อืม
อืมเผ็ดเนาะ
เสียงบิด
หิวข้าว มันบ่สิตกเนาะ อืม ต้องหาต้องห้อง
เน็ตตัวยังลายอยู่
เอ้า
เน็ตยังลายบ่ เน็ต
ไป
เจ้าเนี่ย
เป็นหยัง
เน็ตยังลายอยู่
อืม
มันจักหมื่น
ทำบ่สิต้มใหม่
เติมเข้าไปไหน
<coughs> เออแดง หมูดองครับ
อืม
หมูดองครับ
เติมน้ำล้างเขาจ้ะ
อืม พร้อมกับกับเจ๊กับเรา
อืม
หือแต่หือแต่หน่อย
อืมเผ็ด พริกยังเผ็ดกระดกกระดอเผ็ด
มันรัน
ตายแล้ว เป็นยัง
จนหาจนห้องว่า
อืม เผ็ดแห้งพี่น้องเอาจนหายจนหอกจ้ะ พริกอันนี้มันเผ็ดเนาะพริกน้ำหมอก
อืม คิดไม่ถูกคิดบ่เป็น ต้องให้ต้องห้อง <coughs>
โอ้ยเผ็ดเด้อ ตายแล้ว
โอ้ย
เผ็ดยังกัดใจกัดใจ
อืม
อืม ยำสาจ่อยพี่น้องเอ้ย ป้าจะเอาหอนหู
พูดนอกกับเปียกกันแน่พูด
เอา ประหยัดน้ำมัน
อืม ก็เปียกกันแน่
กระเปียก
มันสมมติจะไปจับกัน
มาทำหน่อย
มาแต่เฮือน
ค่ะปิดห่างแล้ว
เห็นป่ะฝนตกท่วมไปเลย
น้ำมันไหล
อืม
มันไหลเข้ามา
อืม นี่มันอยู่
เพื่อนของคือการและมันต่ำ
บ่ <coughs> มาได้ ก็ไม่ให้แม่ไปเคยขึ้นดี
อืมเขาอีพอไป
มวยครับปิดเทอมนะบอก มาพูน โอ้ถ้าบอกจำบ่ได้คอยได้ขายเนาะ
อย่าง
โอ้เขาปิดเทอม ห้างอยู่นะเอาเฮียนพี่น้องเลย
อันนี้ใส่
นี่แหละ ห้างอยู่นะเอาเฮียนอันนักเรียนปิดเทอมแล้วขายบริไปแล้ว อืม เฮ็ด ตายแล้วน้องหัวบ้า มาไว้เลยพี่น้องเลย
อืมเผ็ด
จะใส่พริกลาย
อ๋อ
อืม
สองอันคีบบ่เป็นส่วนคีบอันเดียวเป็น
ฮ้อนฮ้อน
สุดยอด
ฮะ
ลาและปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพอกันใหม่คลิปหน้า
ไปเลยพี่น้อง